ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมเช้าๆขนาดนี้ผมต้องแวะเติมน้ำมันครับ โหไม่ไหวแล้วครับ โอเคครับก็เดินทางมาถึง คลองบางบัวแล้วนะครับนะ โอ้โห ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ คลองบางบัวครับอย่างใหญ่เลย มาครั้งแรกนะฮะ แวบ โอเคนะครับ ก็ สวัสดีครับด้านนะสาย street ปลาคลองกันนะฮะ ครับผมก็อยู่กับผมนะครับน้าอ้นหนีเมียตกปลานะฮะวันนี้ออกมาจากบ้านแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้เวลาก็ 6:17 น.นะครับตื่นแต่ 5:30 ตื่นมาเมียสงสัยครับว่าจะไปไหนครับโน่นนี่นั่นโอ้โห กว่าจะออกมาได้นะฮะก็ วันนี้มาโซโล่นะครับหมายมหาชนนะครับ เป็นหมายของพี่ๆสาย street นะฮะ เนี่ยครับเป็นหมายคลองที่มีบ้านข้างๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะโซโล่ไล่โซโล่ไปเลย เข้าไปข้างในนะยาวไปถึงลาดพร้าวครับตอนนี้ฮะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าผมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับเนี่ยครับเป็นคันนี้เลยครับ เป็นคัน Bone นะครับเนี่ยครับได้มาจากพี่คนนี้ครับผม พี่ชายผมเองนะครับเนี่ยครับก็ จีบพี่ชายมาตั้งนานนะพี่ชายว่ามึงอยากได้เดี๋ยวกูให้โอเคได้ครับผมก็เลยเอามาเก็บไว้นะครับ ครับสำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นหันสาเบตนะครับตัวนี้PVC นะฮะ 6.5 เซนประกบแบบเล่นแบบ Texas rig นะฮะ เมื่อกี้มีน้าผ่านมาถามว่า เพิ่งมาใช่ไหมใช่ครับมาครั้งแรกครับ ช่อนเยอะมากแถวเนี้ย งานเข้าทางผมเลยครับเนี่ยครับวิธีการเกี่ยวก็เหมือนเดิมครับนั่นนะ เนี่ยครับก็เกี่ยวแบบเนี้ยผมจะพยายามบอกทุกคลิปนั่นแหละครับจริงๆก็ไม่มีอะไร ผมแค่อยาก <laughs> แนะนำเฉยๆนะตอนนี้ผมใช้เบ็ด 2O เลยนะผมอยากลองดูอะเมื่อก่อนผมใช้ 1O นะเนี่ยผมก็สวยเหมือนกันนะเดี๋ยวไปลองโซโล่กันครับผม ชุดเทพของเรานะครับ คัน Bone นะครับ BFS แล้วก็ลอก Alpha SV นะฮะเนี่ยชุดนี้เลยฮะ โซโล่ปลาช่อนคลองนะฮะ เดี๋ยวเซตเบรกให้เรียบร้อย หนืดหนืด หนืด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 พอดีพอดี โอเค เหมือนผมเห็น มีตัวตรงนี้นะฮะมันมีหญ้าอยู่นะ แล้วน้ำก็สวยมากนะ เมื่อกี้แบบ กำลังนะดำเนินการติดตั้งอยู่ครับมีเหมือนมีเสียงกัดนะเดี๋ยวลองเลาะดูฮะ ก็ตีกลอเลย มีตัวเฮ้ยกัดแล้วครับนะ ผมบอกแล้วครับ โอ้ยหลุดครับนะ โอ้คัน เข้าใจแล้วทำไมคันแพง ถึงคนชอบใช้กันนะมันเบาฮะ โคตรเบาเลย โหเบาจริงอะ แล้ว Alpha SV ผมก็เบาด้วยเรียบร้อยเลยครับ เบาจัด นั่นไง ผมว่าแล้ว อันนี้ปลาช่อนแน่นอนทุกคน ถ้ามีขึ้นงี้ผมไม่ปล่อยนะฮะ ฟิตไปถึงนู่นเลย น้าบอกว่าปลาอยู่ใต้บ้านนะเฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัวมีไซส์นะเนี่ย กัดแล้วครับ กระโดด โหตัวเล็กครับนะ เศร้าอีกแล้ว <laughs> เหลี่ยมนี้น่าสนใจฮะ เป็นเหมือนเหลี่ยมของพี่เจมส์เลยนะ เจมส์ Pro Fishing Street นะครับก็ลองดู เฮ้ย อ๋อ ฮัลโหล ว่าจะไหน
อ๋อ
ว่า
หิวกาแฟแล้วอยากกินกาแฟ
โห โดนกัดไป2 ที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัวตามว่ะ
เพียง เพียง
อมเพียงอะไรนะ เฮีย โอ้ เนี่ยครับเมียโทรมาครับนะ โอมเพียงเขาว่างั้น โอมเพียงขอให้ปลาติดนะฮะ ปลากัด เฮ้ยโอ้ กัดแล้วครับนะฮะ เมียไม่ของจริงว่ะ โอ้ยหลุด เฮ้ยเธอแค่นี้แหละเสียสมาธิป่ะโอเคครับเดี๋ยวลองสรุป เหลี่ยมนี้ดูครับ นี่ เหลี่ยมนี้น่าจะพอมีตัวไหม มีตัวมาตอดกัดแล้วครับ อยู่ครับนะโอ้โหได้จากตีครับตัว สายรับแขก โอ้โหเชี่ยนี่ ของบางบัวครับสายรับแขกนะครับผมนี่ครับอยู่กับ Viper PE นะครับเบอร์1นะฮะสีตัวใหม่ครับยังไม่ผลิตนะเอ้ยยังไม่ออกขายนะครับส่วนหันษาเหยื่อของเรานะ หันษานะครับเล่นแบบเท็กซัสเล็ก นี่ครับอยู่กับรอก Alpha SV 2016ครับแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยครับ คันนะครับ คัน Bone BFS นะฮะ โอเคถ่ายรูปแล้วก็ไปปล่อยน้องกันครับ
ขยะยังไม่มา ฝนแล้ว ฝนไม่ไอ้นั่นหน้าเลย
โอ เคครับปล่อยน้องไปแล้วครับ กัดแล้วครับ ขายโอ้โห หมายอย่างเด็ด หมายหรือหมาหมาย โอ้ยแผนกต้อนรับว่ะ แผนกต้อนรับว่ะ ครับเดี๋ยวไว้เติมพลังก่อนนะฮะ เช้าเช้าอย่างงี้ เฮ้ย โอ้โห หลุดอีกแล้วโอ้โห กัดแล้ววัดเลยอ่ะ ไม่ส่งเลยอ่ะ ตัวน้อยอ่ะ เศร้าอีกแล้วครับนะ แดดเริ่มออกแล้วผมก็เริ่มร้อนนะดิ นี่ครับ มีแมวด้วย ตรงนี้น่าเหยียบนี่ เป็นไงเหลี่ยมนี้ครับนะ นี่ไงมาดูกันครับ ปุ๊บเอากัดแล้วครับ ตัวมันเล็กอะ ลองสับดูครับ เนี่ย ตัวมันเล็กจัดอะครับนะ ก่อนเดินก็ ยัดก่อนเลย เหลี่ยมไหนดี ลองดูครับ ใต้ต้นไทรนี้ ยาย ปลาที่มันลอยๆอยู่นี่ปลานิลไหม
ปลานิลตัวเล็ก
ไม่ใช่ปลาหมอหางดำใช่ไหม
ๆไม่ใช่ ปลานิลตัวเล็กๆยังไม่โตบางคนเขาเห็นโตไม่โตเขาก็มายิงก็ใช้อะไรยิงปืนยิง
ผมนึกว่าหมอหางดำ
ใช่ หมอธรรมดาเรา ปลานิลน่ะไม่ใช่ปลาหมอ ลูกปลานิลมันยังไม่โต
ครับ หาปลาช่อนไม่เจอสักที
โอ้ยปลาช่อนเมื่อวานเด็กไม่ตกได้ตัวขนาดเนี้ย
เหรอ
ลูกมันตกไอตัวโตเข้าไปกินหมดแล้ว
ถึงว่าแล้วหายากมาก โอเคครับ ไปกันต่อ <laughs> กัดไหมป๋า
โอ้เงียบกริบ
มีแต่ตัวเล็กเนาะ
เออ เนี่ยตัวเล็กๆเลยตัวใหญ่ไม่เล่นเลย
กัดยากด้วย ผมมาแต่เช้าเลย <laughs> ได้ตัวเดียว
นะ
<laughs> ตัวเล็กนิดเดียว
เนี่ย
ไม่ได้เก็บด้วยปล่อยถ่ายรูปปล่อย
เออ นั่นแหละใช่
อันนี้ขยับไปเรื่อยๆได้นะ
ได้ได้นั่นแหละ
โอเคครับ
ได้
ครับพี่ ได้บ้างครับลองดู มีปลาช่อนลอยอยู่แต่ตัวเล็ก ตัวจิ๋วเลย ครับก็โอเคครับนะผม ไม่ไหวแล้วขออนุญาตย้ายหมายก่อนพอดีเมื่อกี้ก็ เลาะบางบัวไปเรื่อยๆนะฮะจะไปเกือบถึง ไอ้ลาดพร้าวแล้วนะโอ้โหไม่ไหวมันไกลเกินนะฮะก็เลยแบบออกมาวิภาวดีตอนนี้เดี๋ยวโซโล่ขากลับนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวไปโซโล่กันเลยครับผม กัดแล้วครับ โอ้มีสายอยู่ อ๋อตัวเล็กครับผมเอ้ยเชื่อไม่มีพลาดไม่มีผิดหวังครับตรงนี้ เนี่ยครับก็ปลาช่อนไซส์สวยๆอยู่นะ นี่ครับปลาช่อนไซส์โอเคนะครับ นี่ครับรีวิวอีกรอบนึงฮะ สาย PE Viper นะฮะเบอร์1ครับสีใหม่นะฮะเดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้ แล้วก็เหยื่อยางหันษาครับผม แล้วก็เนี่ยคันใหม่เลยนะครับคันใหม่ของผมนะ Boneนะฮะ BFS 6 ฟุต 3 สาย street นะฮะ ของอาจารย์ให้มา ปลาช่อนใสสวยๆถ่ายรูปกันครับ โอเคครับไปโตโต้ก่อนนะ เฮ้ย ออกกัดครับนะ โอ้ โอ้กระโดด ตามมากัดอีกแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะไม่กัดแล้วนะครับ ใสสวยอีกแล้ว โอ้ ยกเลยนะครับ นี่ครับนะใสสวยๆครับ ปลาช่อนวิภาวดีนะครับนี่เป็นไง ใสสวยจริงครับเนี่ยครับ เหยื่อยางหันษาครับเหยื่อยางหันษาคันโบน ลอกอัลฟา SB นะฮะ คูณเล คันโบน4ท่อนนะครับของลูกพี่ผมนะโอ้ ลูกพี่ให้มาเนาะ หมานจริงๆเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ ถ่ายรูปแล้วไปปล่อยน้องกันดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปปล่อยน้องกันครับ โอเคครับนะ วันนี้ผมอ้นหนีเมียตกปลานะครับก็เดินทางมาถึงเวลาสมควรแล้วนะตอนนี้8 โมงจะ9 โมงละก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันว่าวันหลังผมจะไปไหนต่อนะครับแต่ว่ามีแผนว่าจะไปกระสูบนะเดี๋ยวมาติดตามกันเลยว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมหรือเปล่าก็สำหรับวันนี้นะฮะออกมาตั้งแต่เช้าเลยหนีเมียออกมาแต้มที่ได้นะครับประมาณ3 แต้มนะครับแต่ว่าตัวกัดวัดหลุดก็มีหลายตัวอยู่นะครับก็ คอนเทนต์ในวันนี้ไม่มีอะไรฮะ นี่เลย คันใหม่ฮะคันใหม่นะครับ คัน Bone นะครับ BFS 3-10 นะครับเวท ก็คือสาย street นะฮะแล้วก็พกพาสะดวกผมชอบมากเลยนะครับ happy มากขอให้ทุกคนหมานๆนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ